ามกรอบ และ อีกทางเรา ก็หา คือเราไม่สามารถจับผู้ร้ายได้หรอกคำเขียนคือให้เห็นว่าเราก็พยายามที่จะช่วยกันหาผู้ร้าย นะครับการหาแบบไหนก็ การหานั้นน่ะ ถ้าเราบอกว่ายังต้องหาผู้ร้ายในวิถีทางของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร นักสืบ <laughs> นักสืบ ข้างนอกนะครับที่ผมพูดตลอดมาว่ามันมีทางเอกกับทางโท อันนี้ผมความคิดผมนะครับ ทางเอกก็คือให้มีการต่อสู้ไปตามกรอบ อันไหนอยู่ใน ระบบก็สู้ต่อไป เพราะสู้ครั้งนี้โดยเฉพาะคดีน้อง ผลไม้เนี่ย มัน เป็นมหากาพย์ครับมหากาพย์ครับ การสู้ตามกรอบตอนนี้ เพื่อ พิสูจน์ว่าลุงพล ไม่ใช่ผู้ร้าย ไม่ได้ไม่ได้ผู้ร้ายฮะ แต่ถ้าแพ้ลุงพลก็จะเป็นผู้ร้าย แต่ต้องต่อสู้สุดความสามารถเพื่อไม่ให้ลุงพล เป็นผู้ร้ายเพราะลุงพล โดยความเห็น นะของพวกเราหรือ เอฟ ซี ลุงพลเรียกว่าเมื่อลุงพลไม่ใช่ผู้ร้ายจะให้เขาเป็นผู้ร้ายได้ยังไง ก็เรียกว่าเป็นมหากาพย์นะครับ นะครับยาวฮะผมเดาไว้เลยนะฮะว่าฝั่งใดพลาดใน ฝั่งใดพลาดในศาลชั้นต้น อุทธรณ์ครับ นะครับก็ต้องถูกอุทธรณ์ไปโดยธรรมชาติครับไม่มีใครยอมฮะ ก็บอกแล้วถ้ามีสิบศาลก็ต้องสู้สิบศาลเนี่ยแหละครับ เผอิญว่ามันมีสามศาลฮะ ผลที่รออยู่ถ้าถึงที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะออกฝั่งไหนฝั่งนั้นเนี่ยเจ๊ง นะครับ ถ้าออกฝั่งไหนก็เรียกว่าไม่ดี แต่ถ้าออกฝั่งลุงพลเราก็ชอบฮะ เพราะเราเห็นว่าเขาไม่ผิด แต่ถ้าออกฝั่งลุงพลแล้วไม่มีผู้ร้ายฮะ ผู้ร้ายไม่มี อ่าสวัสดีครับคุณอ่าสวัสดีครับ อ่าโยมสู้ Channel นะครับมาดามเนาะ นะครับ ถ้าลุงพลชนะ ลุงพลก็รอด แน่นอนครับ รอดมาแล้ว ขบวนการหาผู้ร้ายตัวจริงก็จะ ไม่รู้จะเริ่มได้หรือเปล่า เพราะมันใช้เวลานานเกินไปจน อะไรมันก็ไม่มีแล้วมั้งครับ หลักถงหลักฐานไม่มีแล้วครับ ทุ่มสุดตัวแล้วให้เป็นลุงพลเนี่ย หลักฐานมันจะอยู่ไหนฮะ เขาก็จะบอกว่ารอหลักฐานใหม่ ก็คงจะปิดจ็อบไปเลยแล้วครับรอหลักฐานใหม่ จนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ ก็คือแขวนทันทีถ้าลุงพลหลุดเนี่ยจะแขวนทันทีแขวนคดีนี้ อย่างที่ผมเคยบอกว่า คุณไม่สงสารน้องเขาเลยเหรอ ไม่รู้จะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็แต่คุณไม่สงสารน้องเขาเลยเหรอ น้องเขา เป็นผู้ที่น่าสงสารที่สุดในโลกคนหนึ่งนะ นะครับ ดังนั้น ในกรอบต่อสู้ไป เพื่อหา ฝั่งนู้นหาว่าหาหาว่าลุงพลเป็นคนฆ่าเขาจะได้ขย่ำเต็มที่ครับ เรียกว่าเขาจะให้เหลือฝาบ้าน ไม่ให้ไม่ให้มีฝาบ้าน พลาดไม่ได้ไงลุงพลพลาดไม่ได้ในคดีนี้หมายความว่า มี มีทางให้อยู่ถึงสามศาล นะครับ ดังนั้น ในกรอบก็สู้อย่างเต็มที่ฮะ แบ่งหน้าที่ไป ใครจะดูในกรอบก็ดูไปแต่อย่าให้แพ้นะเงื่อนไขเดียวคืออย่าแพ้ ฝั่งนี้ ก็สู้ให้เต็มที่ เพื่อกระชากหน้ากาก ผู้ร้ายตัวจริงออกมาซะ นะครับเอา <laughs> เดี๋ยวมาฟังย้อนหลังนะครับก็ฟังแล้วย้อนหลังได้ครับ <laughs> กดไลค์ได้ก็อาจจะไปติดตามในจุดที่ท่านอยากฟังนะ ก็ไม่เป็นไรเผื่อมันมีข่าวสารเยอะแยะตอนนี้นะฮะ เผื่อๆด้วยนะฮะ นะครับ ผมก็จะขึ้น สักชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอกันนั้น เวลาจริงๆคือ สามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็เรียกว่ามาแล้วมัน รอเรื่องนั้นด้วยแล้วก็อยากพูดบางประการด้วยนะครับ นะฮะ อย่าพอใจในทางใดทางหนึ่งนะครับ อย่าพอใจในทางใดทางหนึ่ง คุณต้องรู้โดยสำนึกว่า เขาต้องการให้ลุงพลเป็นผู้ต้องหา แค่นั้นครับ ไม่ใช่ผู้ต้องหาสิเขาให้ลุงพลเป็นจำเลยให้ได้ แล้วไปวัดตรงนั้นเอาเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ ขบวนการบางอย่างเข้าไม่ถึงหรือเข้าถึงจุดนั้นไม่ได้ เขามีหน้าที่คือผลักให้ลุงพลไปอยู่จุดนั้น และเขาทำสำเร็จแล้ว เข้าใจนะฮะ แล้วก็เขาโฆษณาเขาโฆษณาชวนเชื่อทั้งหมดว่า ยังไงก็ไม่รอดยังไงลุงพลก็ไม่รอด เขาโฆษณาชวนเชื่อกัน จนเขา คิดเงินคิดทองกันจะหมดแล้วครับเขาคิดเงินคิดทองล่วงหน้าแล้ว เรียกว่าเชื่อมั่นเต็มที่ ว่า จำเลยคนนี้ จะได้เสียเงินสิบกว่าล้านเนี่ย คุณรู้หรือยังว่าเขาวางแผนกันขนาดนั้น เขาอ่านกินหมดแล้วครับ ดังนั้นก็เป็นหน้างานหลักงานใหญ่ เมื่อเขาทำทุกอย่างจนให้ลุงพลไปอยู่ในที่เขาต้องการแล้ว นะครับ ดังนั้นก็ การสู้ตามกรอบเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะหลีกเลี่ยงได้ไงอ่ะเขาผลักให้ลุงพลไปอยู่จุดนั้นน่ะ แล้วเขาก็จะวัดดวงกับ ทนาย เขาจะวัดดวงกับทนายจำเลยฮะ ทนายจำเลยสู้กับใครครับไม่ได้สู้กับทนายผู้สูญเสียนะครับ คุณรู้หรือยังว่า ทนายจำเลยไม่ได้สู้กับทนายผู้สูญเสีย แต่กำลังสู้กับอัยการครับ คุณกำลังสู้กับอัยการเพราะอัยการ เป็นคน นะครับ เห็นฟ้องโดยกระบวนการนี้ มันจะต่างจาก คดีแบบอื่นๆนะครับ เพราะว่าผู้ต้องหาโอ้โทษทีเพราะว่าผู้สูญเสียไม่ได้แจ้งความ ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับ ลุงพลที่เขาสงที่เขา ตั้งข้อหาว่าสงสัย แต่เขาไม่ได้แจ้งความเขาไม่ได้ดำเนินคดี เมื่อไม่ไม่ดำเนินคดีตามช่องนี้ มันก็เลยเป็นหน้าที่เพราะว่าเป็น คดีอาญาแผ่นดินไปแล้วมันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน ดังนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของทางการ จะต้องเข้ามาดูแลเองทั้งหมดครับใช้งบประมาณแผ่นดินทั้งหมดครับ ดังนั้น ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นทนายโจทก์คือจำคืออัยการครับ คุณรู้แล้วใช่ไหม ผู้สูญเสียไม่เสียสักบาทครับยกเว้นเขาแต่งตั้งทนายร่วมกับอัยการนะฮะ นะฮะ ก็ถ้าต่อสู้ไปถ้าทางอัยการที่ทำหน้าที่ทนายโจทก์ แพ้ เขาเรียกว่าอัยการแพ้นะครับ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าอัยการแพ้ ถ้าแพ้ในศาลชั้นต้น อัยการก็จะ ทำหน้าที่ต่อไปไหมก็คือ เรียกว่า อุทธรณ์ทนายจะ อัยการท่านจะอุทธรณ์ไหมล่ะ แบบนี้ดังนั้น ฝั่งลุงพลจะเป็นฝ่ายที่ต้องหา ทนายที่เก่งๆ ไม่ได้ต่อสู้กับทนายฝั่งนู้นครับแต่ต่อสู้กับอัยการครับ รู้หรือยังครับรู้หรือยัง รู้หรือยังครับนะ ในนี้ก็ทนายโจทก์ ทนายฝ่ายโจทก์คืออัยการ เห็นไหมครับว่าอัยการทำหนังสือ นะครับให้สิทธิ์ของผู้สูญเสียมีสิทธิ์ฟ้อง สินฟ้องค่าสินไหมได้เห็นไหมครับ อัยการเป็นคนทำสำนักอัยการเป็นคนทำ นะครับ เพราะว่าทำหน้าที่แทนทนายโจทก์นะครับนะเข้าใจอย่างนั้นดังนั้นทางนี้ก็ต้องต่อสู้ครับ ฝ่ายสูญเสียไม่ไม่ได้มา ไม่ได้จ้างทนายทนาย ยกเว้นจ้างนะผมผมยังไม่รู้เลยว่า ผู้สูญเนี่ยได้แต่งตั้ง ทนายร่วมกับอัยการหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผู้สูญเสียก็จะเสียเงิน ในการจ้างทนาย <laughs> ยกเว้นว่าเดิมทีคือจ้างไม่ได้จ้างทนาย แต่ให้ทนาย คุณทนาย ที่เขาเรียกจนติดปากเนี่ยคุณทนายเพราะว่าเขาไม่ใช่ทนาย นะครับ เขาก็เลยเรียกเขา แต่ว่ามาเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้คนอื่น ทุกคนก็เลยเรียกทนายแม้แต่เพื่อนเดียวกันก็เรียกเขาว่าทนาย แต่คุณทนายนี้ไม่สามารถมาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ได้ จะมาเกี่ยวข้องหน่อยคือ เป็นผู้เรียกร้องค่าเสียหายประมาณว่าคำนวณให้ กับผู้สูญ แล้วก็พรวดไปสิบกว่าล้านก็กลายเป็นว่าจะต้องหาเงินวาง หรือเงินค่าธรรมเนียมเนี่ยสองแสนบาท นะครับเพราะว่า เกิน ประมาณว่าเรียกร้อง อาจจะไปสู่ทำนองว่า ไม่ชอบไม่ชอบธรรม นะครับ ไม่ชอบธรรมนะครับ เรียกว่าไม่เหมาะเรียกว่าเขาเรียกอะไร นะครับอาจจะเรียกร้องไปเนี่ยนะครับ ไม่สมควร ไม่สมควรนะครับ นะครับ ไม่สมควรกับข้อเท็จจริงนะครับ โอเคนะดังนั้นทางนี้คือทางทางเอกครับ สู้ให้เต็มที่เหมือนกันครับไม่มีทางเลือกครับ ลุงพลไม่มีทางเลือกอะไรครับในในครั้งนี้ลุงพลไม่มีทางเลือกครับ เหมือนเดินตามเส้นทางที่เขาเขียนไว้ครับ คุณรู้ยังว่าลุงพลเหมือน เดินตามลิขิตไว้ ประมาณว่าถ้ายังเดินอยู่ก็เดินต่อ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเดินต่อไป อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ นะครับ แต่ถ้าแพ้แล้วก็เรียกว่า ดูไม่จืดครับ นะครับ ส่วน FC ลุงพลทั้งหลายยูทูบเบอร์ลุงพลทั้งหลายนี่ก็ เราก็มีงานหนักนะ พวกท่านมีงานหนัก ผมเชื่อว่า ข้อมูลบางอย่างมันน่าจะมี แต่